ก็สวัสดีครับผมเออุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ โทรศัพท์ติดต่อ 08163465 ตุ๊ดๆนะครับ อันนี้จะไม่ได้ขายนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปแนะนำนะครับผม ทำให้เราไม่สามารถบอกเบอร์ท่านได้เต็มๆได้ ไม่สนใจนะครับ เพราะว่าจะมีพวกมิจฉาชีพเอาเบอร์ผมเอาคลิปผมไป ให้คุณดูแล้วหาว่าคลิปเขาเองนะครับผมต้องป้องกันไว้นะครับ 08163465 ตุ๊ดๆนะครับผม อย่าลืมนะครับผมมานะครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ พูดเฉยๆเอาเล่นคุณจะไปซื้อใครก็ได้แต่วันนี้ผมมาแนะนำนะครับนี่เป็นเครื่องปั่นผลไม้นะครับ อันนี้เป็น16นิ้วนะครับผมมอเตอร์3แรงนะครับ อันนี้ใส่ของเว้นไปนะครับ3แรงนะครับ ใครใส่มิตซูก็ได้นะครับผม ผมว่ามิตซูมันก็จะราคาสูงไปอีกครับผม เว้นก็ดีแล้วครับผม นี่ไม่ได้เชียร์เขานะครับ ถ้าใครมีรถเซลมิตซูมาก็ มาเสนอขายมอเตอร์ให้ผมได้ครับผมขอถูกๆครับ เดี๋ยวจะพูดให้ อันนี้ก็เป็นปั่นผลไม้พวกเกล็ดหิมะครับ พวก น้ำส้มเกล็ดหิมะที่เขาปั่นกันนะครับ อันนี้ใส่น้ำไปครึ่งนึงนะครับ มันจะปั่นได้แค่ทีละครึ่งนะครับ มันไม่สามารถปั่นได้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะมันจะล้นมันก็จะเอ่อออกมา เพราะเครื่องมันค่อนข้างจะแรงนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคา 10 นิ้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาท อย่าเกิน 12,000 นะครับ เอาผมเป็นตั้งเลยครับ3นิ้วก็ 16,000 เฮ้ย13 นิ้วนี่ประมาณ 18,000 ครับผม 67,000 18,000 ประมาณนี้ครับผม ส่วน16 นิ้วก็ประมาณ 20,000 นิดๆ 21,000 22,000 อย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนวัดด้วยเรื่องราคามันนะครับ ต้องเป็นมอเตอร์ไทยนะครับ มอเตอร์จีนไม่อยากให้แนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าราคามันค่อนข้างเยอะ ราคาก็จะประมาณนี้ครับ10 นิ้วก็หมื่นดีกว่า หมื่นนิดๆ ใครโชคดีหน่อยก็อาจจะได้หมื่นต้นๆ ใครโชคร้ายหน่อยก็อาจจะโดนฟันเยอะหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับผม ให้อภัยกันได้นิดหน่อยครับ เงินของท่านเองครับผม นี่เศรษฐกิจฝืดเคืองต้องช่วยกัน save ครับ 13 นิ้วก็จะดีนะครับ 16,000 17,000 18,000 ประมาณนี้นะครับ 15,000 ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับผมไม่อยากพูดเยอะ เวลาเขาหาผมว่าตัดราคาครับ ตัดดีแล้วครับผม คุณเอาเปรียบลูกค้าเกินไปก็ไม่ดี นะครับ นี่มาลองเครื่องนะครับ ผมขออนุญาตปิดฝานะครับ เครื่องจะแน่นๆครับ แบบที่ฝาแน่นจะดีนะ เพราะมันจะไม่ได้ล้นมาก เดี๋ยวผมจะลองเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเซก่อน 1 2 3 ปิ๊บ โอเคครับเครื่อง จะให้ดูทันไหมนะครับ นี่ เพราะว่ามอเตอร์มีความแรงนะครับ ใช้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ควรจะติดแบบ ฝาบ้านนะครับผมไม่ควรใช้สายพ่วงสายอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้สายพ่วงควรจะให้มันสายใหญ่กว่า สายไฟกันหน่อยนะครับผมให้มันสมศักดิ์ศรีกันหน่อยนะครับ เพราะบางที่สายพ่วงอย่างกับหางจิ้งจกครับผมไม่ไหวเหมือนกัน มันจะทำให้มอเตอร์ไม่เต็มที่มันจะเกิดไฟโดดไฟอะไรอีก ทำให้มอเตอร์เสียในอนาคตที่เร็วขึ้นนะครับ ก็มันก็มีแนะนำแค่นี้เลยครับพวกสูตรพวกอะไรไปหาเอาเองนะครับ ไม่พูดไม่ได้ครับผมเพราะไม่รู้ นะครับ การปรับตั้งสายพานก็ง่ายๆครับผมใช้ไปเดี๋ยวก็ทำเป็นเองครับ สำหรับวันนี้อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ 08163465 ตุ๊ดๆขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ท่านใดอยากให้ผมรีวิวอะไรก็บอกมาได้ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะอะไรอะไร แนะนำมาได้อยากรู้เครื่องอะไรถ้ามีจะแนะนำนะครับถ้ามีก็รอไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปจับโปเกมอนแล้วครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ